แต่ถ้าหากว่าเป็นแนวเดิมนี่ก็คือจะเดือดร้อนเฉพาะตรง
ก็
แนวข้างหลังนิดนิดนึงใช่ไหม
แนวข้างหลังนิดหน่อยครับแล้วอาจจะไปใกล้เคียงกับโรงเรียนรุ่งฤดี
อืม อ๋อโรงเรียนนานาชาติ
นิดหน่อย โรงเรียนนานาชาติ
แต่แถวนี้ก็เจริญนี่
ครับ
ใช่ไหมฮะมีโรงเรียนนานาชาติทั้งหลายแห่ง
มีหลายแห่งครับ
มีร่วมฤดีมีสวิสใช่ไหมมี
ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นบอมโกรฟ
มอนโกรฟเนี่ยเยอะแยะไปหมดแล้วหมู่บ้านอย่างเงี้ยก็เท่าที่ผมสังเกตมีฝรั่งมีจีนมีญี่ปุ่นเกาหลีเยอะเลย
ครับ นานาชาติเลยครับตอนนี้
ใช่ไหมหมู่บ้านอย่างเงี้ยนานาชาติเลย
ครับ ครับ
อืม
อืม
เนื่องจากว่าชาวต่างชาติทำงานอาจจะอยู่ใกล้แถวนี้คืออาจจะทำงานนิคมบ้างทำงานโรงงานบ้างอยู่ตรงนี้เขาสะดวกสบายเงียบสงบ
ครับ
ค่ะ
มา
คือเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างจะเงียบสงบแล้วก็อากาศดีครับ
ค่ะ ก่อนจะไป
แพงได้ระดับเลยเขาบอก
ก่อนจะไปทางท่านโฆษกกทมถามอย่างนี้ดีกว่าว่า
ใช่ไหม
ตอนจะซื้อหมู่บ้านเนี่ย ซื้อเพราะอะไร อย่างนี้ดีกว่านะคะ
ของผมนะครับก็คือ
ค่ะ
ผมซื้อเพราะว่าสภาพอากาศเราเรามองว่านี่คือสภาพที่เป็นธรรมชาติเราเลือกเขาอยู่ไกล
ค่ะ
บ้านผมอยู่จากปากซอยสุขาภิบาลสามหรือปัจจุบันคือรามคำแหงเนี่ย ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโล
ค่ะ
เราบอกว่าเราไม่ได้หมายว่าของเราเนี่ยจะอยู่ไกลจากถนนเท่าไหร่แต่คือเราต้องการสภาพอากาศที่บริสุทธิ์
ค่ะ
ความเป็นสีเขียว ต่อไปเรามีลูกมีหลานก็สามารถวิ่งเล่นได้อย่างสบายคือต้องการชุมชนนะครับ
อืม
ค่ะ
คือสังคมของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะมีคุณภาพ
ค่ะ
ทุกคนก็อยู่กันอย่างเงียบสงบไม่มีเขาเรียกว่า โจรผู้ร้ายมากเท่าที่ควรอาจจะมีแค่ลักเล็กขโมยน้อยทำนองที่เราเคยเห็นบ่อยๆแค่นั้นเองครับ
ค่ะ ค่ะ คุณจารินล่ะคะ
ก็พอดีผมเพิ่งย้ายกลับเข้ามาจากต่างประเทศนะพอดีลูกสาวก็ได้งานแถวนั้นกันติดๆกับที่ทำงานลูกสาวก็เลยและเข้ามาเห็นหมู่บ้านนี้เงียบสงบ นะได้บรรยากาศที่ คือที่เราอยู่ที่ต่างประเทศก็เป็นแบบ เอาทาวนะฮะก็เคยมันเคยชินกับบรรยากาศพวกนี้ก็เลยชอบ โดยเฉพาะว่าการไปทำงานที่สะดวก
ค่ะ
พอพอพอกลับเข้ามาอยู่เมืองไทยแล้วเห็น traffic มันก็เลยพยายามเลี่ยงจุด
ค่ะตรงกันความสงบนะส่วนใหญ่ลูกบ้านหลายคนเมื่อกี้ได้คุยกับหลายคนที่มาเป็นตัวแทนก็
ครับ ประเด็น ครับ ครับ
ความสงบความเป็นส่วนตัวนะคะ
อืม
ครับใช่
แต่พอเกิดรับทราบว่าจะมีถนนกลายเป็นที่สาธารณะเนี่ย
ไม่ใช่ถนนปกตินะหกเลนใหญ่เลยนะ
หกเลนด้วย
หกเลนครับ
ใหญ่มากนะ
นะคะ
ประมาณนั้น
ค่ะ
อืม
ก็กังวลและเริ่มรู้สึกว่าจะจะมีผลกระทบ
ทุกคนก็เลยช็อกกันตอนนี้ ทั้งหมู่บ้าน
น้ำท่วมไหมฮะช่วงน้ำท่วมที่นี่
ที่ผ่านมาไม่ท่วมครับเพราะว่าหากเราเรา
ไม่ท่วมแต่แนวนี้ก็จะเอาว่าเป็นที่กันน้ำท่วมนะ
ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าถ้ามีน้ำมาถนนนี้ก็คือเขื่อนนะ ถ้าตรงหมู่บ้านท่านก็จะเป็นที่เก็บน้ำด้วยนะเพราะว่าข้างหลังก็จะเป็นมอเตอร์เวย์ใช่ไหม
ครับ ครับ
ครับ
ทันทีที่โครงการนี้ขึ้นโครงการนี้จะสูงกว่าระดับพื้นธรรมดา
เท่าไหร่ฮะ
ครับประมาณสองเมตรกว่า
สองเมตรกว่า
อืม
ครับซึ่งเมื่อก่อนนี้ถนนร่มเกล้า จะเป็น
แนว
คันกั้นน้ำ ที่ทำไว้
อ๋อฮะ ครับ
นะฮะแล้วก็มี แล้วก็มีวงแหวนรอบนอก ซึ่งระยะโครงการนี้จะอยู่สามเมตรจากร่มเกล้าแล้วก็สี่เมตรจากวงแหวนรอบนอกกิโลสามกิโล
ค่ะ
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นหมู่บ้านเพอร์เฟกต์ทั้งสองฝากนี้จะเป็นแอ่งละรับน้ำโดยตรงเลย
อืมครับ
ค่ะ นี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่กังวลด้วยนะคะ
อืม ซื้อเรือไว้ด้วย
ครับผม
ค่ะ งั้นเราจะต้องถาม
คุณวสันต์เครียดเลย
โดยตรงเลยดีกว่า ถามท่านโฆษกว่า
<laughs> ครับคุณวสันต์มีวงศ์โกศล
ดูในส่วนของกทมนะคะ ที่ต้องรับทราบโครงการก่อสร้างถนนตามแนวผังเมืองคสามนะคะ
ครับ
ถามถึงรายละเอียดโครงการดีกว่าเอาในส่วนของที่ตัดเข้ามาในหมู่บ้านก็ได้
ทำไมต้องทำถนนนี้
อ่า
จริงๆแล้วเนี่ย <coughs> ก็เป็นเรื่องของบริษัทที่ปรึกษานะครับที่ทางเทพมหานครเองเนี่ยณขณะนี้ไม่เฉพาะพื้นที่นี้นะครับในหลายจุดในเรื่องปัญหาจราจรที่
ค่ะ ค่ะ
ค่อนข้างจะติดขัดอยู่มากฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ช่องทางของการแก้ปัญหาจราจรส่วนหนึ่งนะครับเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการที่ต้องตัดถนนให้มีความเชื่อมต่อกันให้มากที่สุดแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผมเรียนว่าของ
ค่ะ
Perfect เนี่ยเป็นสองเรื่องเมื่อเมื่อกี้ท่านผู้อำนวยการคุยเป็นเรื่องเดียวกันแต่จะเข้าใจผิดนะครับ
ค่ะ
คือเรื่องหนึ่งก็คือว่าวันนี้ถนนในหมู่บ้านโครงการเนี่ยกลายเป็นถนนสาธารณะ
อืม
แล้วจากเดิมที่ก็เป็นหมู่บ้านปิดซึ่งจะมีรปภอยู่ทางด้านหน้าหมู่บ้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ดังนั้นการจะเข้าไปในหมู่บ้านเนี่ยจะต้องมีบัตรมีวิธีตามตามขั้นตอนของหมู่บ้านแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ปรากฏว่าทางเจ้าของโครงการเนี่ยไปยกถนนเส้นนี้เป็นสาธารณะ
ค่ะ
ถนนในโครงการเนี่ย
อืม
มันก็เลยกลายจากที่หมู่บ้านปิดต้องกลายเป็นหมู่บ้านเปิดป้อมยามที่เคยมีเพื่อดูแลความปลอดภัยก็ต้องมีการให้รื้อโดยสำนักงานเขต
ค่ะ อันนี้หนึ่งประเด็นค่ะ
ซึ่งตรงนี้คือคือเรื่องที่กรุงเทพมหานครเองโดยสำนักงานเขตก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายเมื่อยกเป็นสาธารณะเองเนี่ยก็ต้องเป็นพื้นที่เปิดสำหรับประชาชนที่จะเข้า
ค่ะ
อืม
ประเด็นผมคุยกับพี่จรินนะครับกับทางพี่มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับซึ่งวันที่ทางคุณชันวิทย์นะครับวิภูสิริเนี่ยนะครับได้ ให้พี่ไปพบกับท่านหัวหน้าพิสิทธิ์เนี่ยนะครับท่านผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยเพื่อจะยื่นหนังสือท่านหัวหน้าก็เอาหนังสือมาให้ผมต่อผมเองก็นำเรียนท่านผู้ว่า
ค่ะ
นั่นคือเรื่องของการที่จะคัดค้านถนน
อืม
คอคอสามนะครับ
ข้อสาม
ค่ะ
คือถนนเส้นที่มีการสำรวจและก็ศึกษาเนี่ยกำหนดไว้เป็นสามเส้นทางด้วยกันก็คือแนว F แนว D E F นะครับก็สามแนวด้วยกันซึ่งผมเรียนว่าถึงณขณะนี้เนี่ยหลังจากที่รับทราบ ปัญหาของพี่น้องประชาชนแล้วเนี่ยท่านผู้ว่าสมบัติเองท่านก็ได้สั่งการทันทีนะครับว่าให้นะครับมีการศึกษาข้อมูลให้รอบด้านและการศึกษาเนี่ยของบริษัทที่ปรึกษาก็คือแค่การศึกษาเท่านั้นฉะนั้นการตัดสินใจจะใช้เส้นไหนอย่างไรเนี่ยไม่ได้อยู่ในบริษัทที่ปรึกษาจะไม่มีสิทธิ์ในการที่จะไปตัดสินใจสำคัญที่สุดของการตัดสินใจเนี่ยก็คือต้องให้กระทบกับพี่น้องประชาชนให้น้อยที่สุด
ค่ะ ค่ะ อืม
ฉะนั้นวันนี้เนี่ยเมื่อเกิดเหตุปัญหาอย่างนี้ที่พี่น้องประชาชน
ค่ะ
มีความวิตกกังวลเนี่ยนะครับก็จะต้องมีการรับฟังความเห็นอย่างรอบด้าน
ค่ะ
ไม่ว่าจะใช้แนวไหนก็ตามแน่นอนครับทุกแนวจะกระทบกับพี่น้องประชาชนแต่ว่าต้องเลือกแนวที่เกิดผลกระทบกับประชาชนให้น้อยที่สุดอย่างกรณีของ Perfect เนี่ยกระทบไปแล้วคนประมาณ สามพัน ครอบครัว
สามพันครอบครัว
สามพัน
สามพันครอบครัว
มันไม่ได้หมายถึงว่าเฉพาะเฉพาะบ้านที่กระทบนะครับที่ถนนผ่านสิบสองเลนผ่านเท่านั้นแต่มันหมายถึงวิถีชีวิตคนตรงนั้นเปลี่ยนด้วย
ค่ะ ค่ะ
นี่คือคน สามสี่ พัน ครอบครัวนี่คือสิ่งที่ท่านท่านผู้ว่าเองท่านเป็นกังวลในเรื่องเหล่านี้นะครับท่านต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยนะครับก็ก็ได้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 เรียนท่านทั้งเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็ด้วยวาจาว่าทั้งหมดเนี่ยครับบริษัทที่ปรึกษาเองต้อง
ค่ะ
อาจจะทำงานให้ครบตามขั้นตอนก็ว่าไปแต่ว่าในแง่ของการตัดสินใจกรุงเทพมหานครเป็นคนตัดสินใจ
ค่ะ
แล้วสุดท้ายปลายทางต้องรับฟังความคิดเห็นอย่างรอบด้านที่สุดนะครับฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ขอให้ทาง
ค่ะ
Perfect ได้สบายใจว่าจะไม่มีการลักไก่แล้วตัดสินใจแน่นอนไม่ว่าจะเป็นการเวนคืนที่ดินหรืออย่างไรก็ตามที่ผ่านมาผมต้องเรียนนะครับว่า ส่วนหนึ่งการสื่อสารกับพี่น้องประชาชนในเรื่องของบริษัทที่ปรึกษานี่ก็เป็นปัญหา
อืม
ไม่เฉพาะพื้นที่นี้หลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานคร
ครับ
ก็ยังตกใจว่าไปถึงสรุปแล้วบอกว่าจะใช้แนวนี้ ซึ่งจริงๆเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะไปกำหนดเลยนะครับ
คือสรุปยังสรุปไม่ได้
จนกว่า คือวันนี้เอามาแค่สามเส้นทางแล้วก็เสร็จแล้วต้องไปรับฟังความเห็นของประชาชน
ค่ะ ค่ะ
ขั้นในในหนึ่ง สอง สามเนี่ยสุดท้ายอะไรที่มันกระทบกับประชาชนให้น้อยที่สุดไม่
อืม
อืม
ได้หมายถึงจะไปใช้เส้นทางที่จะ
ครับ
ผ่านหมู่บ้านเพอร์เฟก
เดี๋ยว
ค่ะ
นะครับ
ขอดูผังเมื่อเส้นเมื่อสักครู่นี้นิดนึงนะครับเดี๋ยวจะเดี๋ยว
แต่นี้ผมผมขอขอขอไปให้จบประเด็นตัวนี้นิดหนึ่งนะครับเรื่องน้ำท่วมนะครับ
อ่าฮะฮะ
อ่า อีกประเด็นหนึ่งที่กังวลกัน
เรื่องสุดท้ายที่เมื่อกี้ได้คุยกันนะครับก็คุยกันให้สิ้นกระแสความจริงๆแล้วหมู่บ้านเพอร์เฟกเนี่ยเป็นอยู่ที่เป็นหมู่บ้านที่อยู่ในคันนะครับพระราชดำริ
ครับ
คันพระราชดำริในที่นี้ก็คือคันในฝั่งตะวันออกก็เริ่มจากนะครับก็คือถนนร่มเกล้านะครับถนนนิมิตรใหม่นะครับถนนหทัยราษฎร์
ค่ะ ค่ะ
ตรงนั้นจะเป็นคันที่จะยกขึ้นนะครับ จากระดับน้ำทะเลเนี่ยนะครับปานกลางประมาณสามเมตรถึงสามเมตรห้าสิบ
ค่ะ
นะครับจะเป็นแนวกันฉะนั้นเนี่ยหมู่บ้านเพอร์เฟกเนี่ยอยู่ในถนนรามคำแหงเนี่ยนะครับก็จะอยู่ในในแนวคันป้องกันอยู่แล้ว
ค่ะ
ฉะนั้นถนนเส้นนี้เนี่ยนะครับหรือถนนในแนวอื่นๆที่จะอยู่ในบริเวณใกล้เคียงเนี่ยหากว่าเกิดขึ้นเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคันกั้นน้ำ
อืม
เป็นเพียงเรื่องของการระบายการจราจรเท่านั้นนะครับเพราะว่าทั้งหมดทางด้านในเนี่ยนะครับจะเป็นอยู่ในในแนวคันกั้นน้ำทั้งหมด
อืม คือที่ต้องกลัวว่าจะต้อง เอ๊ะ กังวลถูกน้ำท่วมเป็นพื้นที่รับน้ำอะไร ต้องกังวลไปถึงตรงนั้นไหมคะ
ไม่ไม่ตรงนั้นไม่ใช่ครับคือคือพื้นที่จริงๆแล้วเนี่ยผมเรียนว่าถ้าใครเคยไปทางฝั่งตะวันออกนึกเส้นทางถ้าเรามาจากนิมิตใหม่นะครับ
นี่ใช่ไหมดูผังก็ได้ฮะทาง
ครับใช่ครับ
สีเหลืองนี่ใช่ไหมฮะมุมสุดสีเหลืองนี่อ่าตรงนั้นแหละใช่ไหมครับ
สีเหลืองน่าจะเป็นพื้นที่ทางเขตหนองจอกนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
หนองจอกคงเป็นสีเขียวทางนู้น
อ๋อด้านโน้นสีเขียวใช่ใช่สีเขียว
ฮะสีเหลืองเนี่ยฮะ
อ่าสีเหลืองจะมีคลองเขตคลองสามวาเขตมีนบุรี
สีเหลืองอ่าตรงที่ชี้เนี่ยตรงเนี้ยตรงที่
นี่คือแนวคันกั้นน้ำ
ฮะข้างบนลงมาเนี่ย
อันนี้คือแนวคันกั้นน้ำตามพระราชดำริ
นี่หทัยราชหรือไงเนี่ยใช่ไหมฮะ
อ่าไทยราชใช่ใช่นะใช่ฮะในแนวนั้นเลยครับลงมาเรื่อยๆครับ
แล้วก็ลงมาเป็น นิมิตใหม่
ลงมาก็จะ
ก็
โชติจนนิมิต
เจอ
มีนบุรี
ใหม่อันนี้เป็นร่มเกล้า
อ่านิมิตใหม่แล้วก็ผ่านสุวินทวงศ์นิดหนึ่งนะครับ
ฮะอันนี้เป็นร่มเกล้าใช่ไหม
ที่ไปไปแล้วก็มาเข้าร่มเกล้าแล้วก็จนกระทั่งไปออกกิ่งแก้วนะครับอ่อนนุชเข้ากิ่งแก้วไปสุดนี่คือแนวคัน
อืม อันนี้เป็นแนว อันนี้เป็นแนวป้องกันน้ำท่วมฝั่งตะวันออก
ใช่ครับในฝั่งตะวันออกใช่ครับ
ไว้อยู่แล้วใช่ไหมฮะสามเมตรเนี่ย
ครับผม ครับครับอันนี้จะเป็นแนวที่แล้วก็จะมีการปรับปรุงด้วยนะครับในหลายจุดในสถานีสูบน้ำ
ครับ อืม อ๋อฮะ
ฉะนั้นเนี่ยประเด็นปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ของเพอร์เฟกหรือพื้นที่ใกล้เคียงหมู่บ้านบัวขาวก็ดีหรือหมู่บ้านเคหธานีในพื้นที่
ครับ
ค่ะ
เขตสะพานสูงก็ดีเนี่ย
อืม
ตรงนี้ผมคิดว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับแต่ว่าอย่างกรณีของเพอร์เฟกเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ที่ผ่านมาไม่ค่อยไม่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมนะครับไม่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมฉะนั้นเนี่ยเขาเขาเป็นหมู่บ้านที่ต้องยอมรับว่าคุณภาพหรือ การดำเนินการตั้งแต่แรกเนี่ยเป็นหมู่บ้านราคาแพงอ่ะนะฉะนั้นเรื่องแนวป้องกันน้ำท่วมเนี่ยเขาค่อนข้างดีแล้วก็มีคลองผ่ากลางหมู่บ้านด้วยใช่ไหม
ทะเลสาบใช่
มี
ของลาด
ไหม
ทะเลสาบ
บัวขาว
ของลาดบัวขาวผ่ากลางหมู่บ้านทะเลสาบมีอยู่แล้วฮะจะมีคลองด้วย
อ๋อทะเลสาบมีอยู่แล้วมีคลองอีกต่างหากด้วย
มีคลองลาดบัวขาวแล้วก็คลองบางชัน
ครับ คลองบางชัน
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูว่าทำไมต้องมีถนนเส้น
นั่นก็ฮะ ฮะ
อ่าเดี๋ยวมาคุยกันต่อนะต้องคุยกันยาวอยู่เหมือนกัน
นี้ ใช่ไหมเดี๋ยวมาคุยกันต่อ
ฮะ
นะคะ
ครับ
สำหรับถนนถนนหกเลนด้วยนะคะ
ฮะตอนนี้ ท่านต้องทำความเข้าใจกับชาวบ้านให้ได้
ค่ะอันนี้เป็นจะบอกอย่างที่บอกหนึ่งกรณีนะคะเดี๋ยวเผื่อชาวบ้านอีกหลายอีกหลาย
ครับ
ครับ
หมู่บ้านเนี่ยอาจจะมีปัญหาเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ยนะคะก็จะต้องมา
อืม
คือ
ฟัง
จริงๆแล้วณขณะนี้เนี่ยผมเรียนว่าบริษัทที่ปรึกษาไม่ว่าจะเป็นโครงการนี้หรือโครงการไหนก็ก็ศึกษาเท่านั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เสนอแนวสุดท้ายรับฟังความเห็นประชาชนนี่คือสำคัญสุดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องให้เกิดผลกระทบกับประชาชนให้น้อยที่สุดนี่คือหลัก
ครับ
ค่ะ
การครับ
ครับ
งั้นเดี๋ยวมาคุยกันต่อนะคะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะ